เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเห็ดของเรานะคะ แกงเห็ดผึ้งนะคะ ใส่หน่อไม้ ฟักทองแล้วก็ใบแมงลักสดๆจากสวนหลังบ้านของเราค่ะ งามจ้ะงาม โอ้ยดอกนี้ขาวค่ะ สวยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งแรกแห่งปีนี้นะคะ ที่เข้ามาเก็บในสวน ไม่ใช่ในสวนค่ะ ในป่าหลังบ้านของเรานะคะ ก็ได้ประมาณหนึ่งแกงหรือหนึ่งผัดค่ะ เห็ดผึ้งงามๆจ้า โอ้ขาวค่ะ ขาวมากค่ะ ขาขาว ไปต่อกันค่ะ โอ้ กำลังสวยเลยค่ะ ดอกเนี้ยผัดอร่อยหรือว่าแกงก็อร่อยค่ะ ไซส์นี้นะคะ กลบไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตัดขาทำความสะอาดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บใบแมงลักไปใส่แกงเห็ดกันนะคะ เห็ดผึ้งเกาลัดที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ใบแมงลักสวยๆในโรงเรือนหลังบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแกงเห็ดอีสาน แกงเห็ดใส่หน่อไม้แล้วก็ฟักทองค่ะ เก็บใบแมงลักสวยๆหอมๆไปใส่ด้วยนะคะ หอมมากเลยค่ะในโรงเรือนเรา หอมใบแมงลักแล้วก็นี่ค่ะ หอมมะระขี้นกค่ะ มะระขี้นกเต็มเลยค่ะเนี่ย นี่เก็บไปกินเยอะแล้วนะคะ ยังเหลือแล้วก็กำลังอ่อนอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บใบแมงลักนะคะ นี่ค่ะใบแมงลักยาวไปนู่นเลยค่ะทุกคน ด้านนอกแล้วก็ด้านในก็ใบแมงลักทั้งนั้นเลยนะคะ เก็บไปแช่ฟิตไว้ก็เยอะเหมือนกันค่ะช่องฟิตนะคะเก็บไว้กินหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอากาศก็จะเริ่มเย็นแล้วค่ะทุกคนอีกประมาณเดือนตุลาคมนี่ก็ เย็นแล้วค่ะเขาก็จะเหี่ยวตายแล้วค่ะ เก็บไว้เลยช่วงนี้นะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งตะกร้าเล็กนะคะเดี๋ยวเราไปแกงเห็ดกันค่ะทุกคน ค่ะแล้วตอนนี้ก็จะพาทุกคนมาแกงเห็ดนะคะเห็ดที่เก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะคะดอกกำลังสวยเลยค่ะดอกเล็กๆตะมุตะมินะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกงใส่ หน่อไม้ค่ะ แล้วก็ฟักทองจากสวนของเรานะคะ ฟักทองอ่อนๆสวยๆค่ะ แล้วก็ใบแมงลักที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะก็จะแกงใส่ นี่เลยค่ะหอมแดงพริกแห้งที่ตำแล้วนะคะวัสดุที่จะใส่ก็จะมีเนี่ยค่ะ ผงรสดีข้าวเบือข้าวเบือคือ ข้าวสารของข้าวเหนียวนะคะที่เราแช่น้ำไว้แล้วก็ตำให้ละเอียดละลายน้ำนะคะน้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็พริกสด ตะไคร้ด้วยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดเห็ดนะคะแล้วก็ ลงมือแกงกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะคะล้างสองน้ำค่ะ ก็ไซส์นี้พอดีค่ะไม่ต้องหั่นนะคะยังเล็กอยู่เลยค่ะไซส์พอดีเลยค่ะ ค่ะไซส์นี้ก็คำละดอกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มเห็ดหนึ่งรอบก่อนนะคะต้มในน้ำเกลือค่ะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำทิ้งแล้วก็ล้างออกไปนะคะล้างฟองเขาออกค่ะ ใส่เกลือนะคะ เติมน้ำเปล่าแล้วก็ใส่เกลือต้มให้เดือดนะคะ แล้วเราจะเริ่มปรุงรสกันค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่ หน่อไม้ลงไปนะคะ หน่อไม้แล้วก็ฟักทองค่ะ และถ้าเพื่อนๆที่บ้านมีน้ำของใบย่านางนะคะ แนะนำให้ใส่น้ำใบย่านางลงไปด้วยนะคะ ค่ะ ก็แนะนำให้ใส่น้ำใบย่านางลงไปด้วยนะคะ จะได้มีความเข้มข้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านไม่มีน้ำใบย่านางค่ะ หมดเลยค่ะ ที่ซื้อมาไว้หมดก็ เราแกงแบบ ไม่มีน้ำใบย่านางไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิดฝาทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ฟักทองก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็หน่อไม้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันได้เลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ หอมแดงค่ะ พริกแห้งนะคะ พริกสดค่ะ ผงรสดีค่ะ น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็น้ำข้าวเบื่อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็สามารถชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ก็เปื่อยทั้ง หน่อไม้แล้วก็ฟักทองค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมใบแมงลักลงไปนะคะ ค่ะ แล้วเราจะใส่ใบแมงลักลงไปนะคะ ใบแมงลักหอมๆจากสวนของเราค่ะ ปิดไฟแล้วก็คนได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงเห็ด ผึ้งเกาลัดนะคะ เห็ดผึ้งสดๆที่เราไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ใส่ใบแมงลักหอมๆ ใส่ฟักทองนะคะ แล้วก็หน่อไม้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเห็ดผึ้งร้อนๆนะคะ ใส่หน่อไม้ ฟักทอง แล้วก็ใบแมงลักสดๆจากสวนหลังบ้านของเราเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ